สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นาวามีอะไรมา ต่อหรือมาทำให้เพื่อนๆดูครับ
แม่เหล็กชิ้นใหม่
แม่เหล็กชิ้นใหม่ใช่ไหมเป็นแบบ
แต่มันเล็กมากนะ
เป็นมินิแม่เหล็กใช่ไหม mini magnetic ใช่ไหมครับ
มินิ
แล้วเขาต่อเป็นอะไรได้บ้างครับแม่เหล็กชิ้นใหม่นี้
ต่อเป็นรถเขามีแบบให้นะ
ไหนนะครับไหนเดี๋ยวขอดูใกล้ๆสิครับเดี๋ยวแม่ดูจากกล่องก็ได้ลูกอันนี้วางไว้ก่อน ดูจากกล่องก็ได้ อันนี้คือกล่องแม่เหล็กใช่ไหมครับMagnetic Engineering Vehicle นะคะ เป็น Building Block ต่อได้หลายแบบเลยเนาะ แล้วก็อันนี้คือด้านหลัง นะ มันก็จะต่อเป็นรูปรถได้หลายๆแบบ แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันก็มีหลายๆจุดที่นาวาต้องให้แม่ช่วยด้วยใช่ไหม โอเค แล้วอันนี้จะต่อเป็นรูปรถอะไรคะตอนนี้ เป็นรูป
รถตัก
รถตัก โอเค ลองดูสิ
โอเค
หนูขยับอันอื่นออกก่อนได้ไหมลูก เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนจะได้เห็นว่า ขยับตรงนี้ไหนที่ยังไม่ใช้ขยับไปฝั่งนี้ก่อน โอเค
แม่คะแม่ช่วยทำติดอันนี้
โอเค ซุ้มล้อใช่ไหม
อุ้ยมันคว่ำ
ไหน นี่หายไปไหนเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวนะแม่หาไปสิ เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้หายไปไหน หายไปไหนอันนึงอ่ะ
เอามาแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวไปฝั่งนี้
เครื่องยนต์ เครื่องยนต์
อันนี้เดี๋ยวตรงฐานแม่ต้องช่วยหนูก่อนนะ
เครื่องยนต์ลงไป
เดี๋ยวขอดูซุ้มล้อยังไม่เสร็จซุ้มล้อยังไม่เสร็จลูกที่รักแป๊บนึง ปุ๊บเดี๋ยวให้ซุ้มล้อเสร็จก่อน เดี๋ยวนะว่าเอานี้ออกก่อนเลย ตกลงนี่แม่ทำหรือนาวาทำเนี่ย
เดี๋ยว หนูทำบางอย่างไม่เป็น
เดี๋ยวแม่ทำฐานให้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวแม่ขอทำฐานให้แป๊บหนึ่ง ก็มันมีอยู่ของมันตรงนี้ใช่ไหมอยู่แล้วใช่ไหมมันอยู่แล้วใช่ไหมเอาแค่ล็อกใช่ไหม ล็อกซุ้มล้อให้แป๊บหนึ่งก็จะเสร็จละ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยสิ
เดี๋ยวเอามาให้
เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนกันนะที่รัก
มันไม่ต้องเหมือนกันก็ได้
แล้วแต่โอเค นั้นมันมีบางอันที่หนูประกอบไว้แล้วใช่ไหม แล้วหนูลองแกะดูสิมันแกะยากไหมแต่ละอันอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นรถตักข้างหน้าและข้างหลังเป็นรถอะไรครับลูก ที่ทำอะไร
เก็บขยะ
เก็บขยะเหรอไหนมันทำแค่นั้นหรอก็เสร็จแล้วเหรอ อ้าว
หรือไม่ถ้าเยอะกว่านี้ก็ต้อง
อืม
ถอดออก อย่างนี้
อืม
ก็
อืม
เสร็จแล้ว
มันคืออะไรข้างหลังอันน่ะ
มันคือเครื่องยนต์ถ้าอย่างนี้นะ
อ๋อ
แต่มันมีเครื่องยนต์อยู่ข้างในอยู่ที่หนูจะสอดเข้าไป
อืม
ไม่ช่วยดึงอันนี้
อืมอันนี้มันจะ ต่อกันอยู่สองชิ้นใช่ไหมบางทีหนูอาจจะดึงไม่ได้เพราะมันแข็งนิดนึง <coughs> อ่ะแม่แยกออกมาให้แล้วเป็นสองชิ้นโอเค อันนั้นต้องใส่อะไรเข้าไปข้างในครับลูก คืออะไร
มันเป็นเครื่องยนต์
อ๋อมีเครื่องยนต์อยู่ข้างใน อันนั้นคืออะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรนะบังโคลนเหรอหรือกันชนเหรอหรืออะไรอ่ะ แม่ไม่แน่ใจ
บางโคน
อืม
ช่วยหน่อย
อ่ะ อืม อืม
แน่นจัง
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
ติดแน่นแล้วข้างหลังคุณแม่
เดี๋ยวข้างหน้าแน่นไหมไม่รู้นะถ้าอย่างนี้มันชอบหลุดง่ายอ่ะนะโอเค ไหนดูสิ
ไม่
อืม เดี๋ยวฮะลองหันหมุนดูรอบๆให้เพื่อนๆดูรอบๆดิหมุนรอบคันเลย อ๋อ โอเคและข้างหลังเนี่ยค่ะมันเป็นอันเนี้ยมันจะได้ทำยังไงนะ
เอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งจับขยะ
ใช้งาน อ๋อจับขยะแล้วก็แยกขึ้นมาเหรอ
จับ อย่างนี้ จ
อ๋อั
บตรงที่จับขยะแล้วก็
อ๋อ
ไป
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทีนี้แม่ถามก่อนสิว่า
ยกขึ้นมา
ตัวรถอันเนี้ยคือเป็นรถที่ใช้สำหรับการจัดเก็บขยะเลยเหรอเฉพาะเลยเหรอ
เฉพาะเลย
แล้วเขาไปใช้งานที่ไหนอะครับลูก
ที่ไซต์ก่อสร้างก็ได้เพราะว่ามันเป็นตักดินได้ด้วย
อ๋อดักดินได้ด้วย
หรือไม่ก็ตักขยะอีก
นี่มันเอียงอยู่ลูกแม่ว่ามันก็เลยทำให้อันนี้มันแบบหนึ่งนะแม่ขอลองปรับดูนิดนึง มันก็เลยทำให้บางคนข้างหน้ามันหลุดง่ายเพราะมันไม่เสมอกันอยู่
แต่ให้ดู
ลองดู
นี่ไง มันจะดังขึ้นขึ้นขึ้น
อ๋อมันจะตักขึ้นตักลงได้อย่างนั้นนะเหรอ ไหนเพื่อนๆดูสิ
ฉุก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 
ไหนยังไงยังไงชุกๆยังไง
ขุด ใช่ไหม
อืม อืม ยกค้างไว้ก่อนก็ได้ลูกเพราะว่ามันเป็นแบบแม่เหล็กไงมันจะไม่ได้แข็งแรงมากเหมือนพวกเลโก้เนาะ เออพูดถึงเลโก้เลโก้ก็มีงานที่ต่อเป็นรถแบบนี้เหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
อ่ะ
ไหนลองดูสิ
อย่างนี้ก็แข็งแรงแล้วนะ
อืม แข็งแรงไหม
ฉุกฉุกฉุก จุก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 
อื ม วาย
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 ไม่ว่า
เข้ามาใกล้เลยนะ
เหมือนตาขาบเลยใช่ไหม
เออยังไงอะเหมือนตะขาบยังไงอะ
นี่ไง
อ๋อคล้ายๆตะขาบใช่ไหม
คล้ายๆตะขา
อื
บ
มโอเค
แบบเหมือนตาขาบนะ
<laughs> อืมโอเค
เหมือนตาขาบ
เหมือนตะขาบ โอเคงั้นแสดงว่าเราต่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะต่อแบบอื่นอีก
แบบไหนอีกไหนดูสิ
ทำไมคันนี้ก่อนนะ
อ่ะได้ทลายก่อนเลย
แต่ว่ามันต้องไปเก็บขยะแล้วว่า
อ่ะหรือจะไปเก็บขยะก่อนไหมล่ะ
ไปกดขอไปเก็บขยะก่อน
อืมไปเก็บขยะให้เสร็จก่อน
ทำรถแบบมา
กลับมาแล้วใช่ไหมทำรถแบบไหนอีกอะ นั่นคือรถอะไรอะ
ว่าจะมีเกอร์ตักดิน
อ๋อจะเป็นมิกเซอร์ตักดินได้ด้วยว้าวทำหน้าที่ได้หลายอย่างเป็น multifunction เลยนะ
หรือไม่ก็ เครนตักดิน
อืมเครนตักดินก็ได้เหรอ อืมอันนี้เรียกว่าอะไรนะลูกเป็นรถอะไรนะ
โอ
รถอะไรนะ
้
เครนตักอะไรนะ
เครนตักดิน
หรอเป็นทั้งรถเครนและเป็นรถตักดินด้วยเหรอ
ไม่เคยมีเงินเลยอย่างนี้ของจริง
อื ม อ๋อของจริงยังไม่เคยมีเหรอ งั้นเราก็ลองประกอบดูก็ได้เป็นของที่แบบว่าอนาคตอาจจะมีจริงๆก็ได้นะ ใช่ปะ
แล้วนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ้าว นี่ไงลูก นี่ครับในคู่มือน้องก็จะมีแบบให้ต่อเป็นขั้นตอนต่างๆ ความยากตอนนี้นาวา4 ขวบครึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะล็อกใช้กล้ามเนื้อมือล็อกยากนิดนึง แต่ว่าเด็กๆบางคนอาจจะแตกต่างกันไปเนาะไอ้ตรงฐานเนี่ยค่ะ หรือว่าคัสซีเนาะของรถ <laughs> ไม่รู้เรียกคัสซีเหมือนกันไหมเนี่ยจะต้องช่วยแต่อย่างอื่นเขาก็จะประกอบเองได้หมดเลยนะคะ ประมาณนั้น จริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นรถเนี่ยค่ะ ประกอบมาเป็นรถอย่างนี้เนาะ mixer
นี่ดู
excavator จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ก็จะมีรถทหารด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเนาะใช่ไหม มีรถแบบรถทหารด้วยใช่ไหมครับ
แต่เราไม่ได้ซื้อมา
เราไม่ได้ซื้อมา เพราะเราซื้อมาลองก่อนเซตหนึ่งก่อน ใช่ไหม เดี๋ยวถ้าโอเคนาวาสะสม flower ในกระดาน habit ได้ครบ เราก็อาจจะมีซื้อมาเพิ่มให้นะ แต่ต้องสะสม
เป็นรถทหาร
ใช่ แต่ต้องสะสม flower ให้ครบนะ โอเคเปล่า
แต่มีรถบางก่อสร้างบางคันที่ใช้เซตนี้ก่อสร้างไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน
เอานี้หนูทำเป็นรถอะไรแล้ววะโห มีหลายฟังก์ชันเลยอ่ะ รถอะไรแล้ววะลูก
กลายเป็นรถเกลี่ยดินตักดินซีเมนต์
อ๋อ เกลี่ยดินตักดินเลย ไหนหันข้างๆดูสิ โอ้โห มันรถที่ยาวมากเลยนะ เกลี่ยดินไม่พอยังตักดินได้ด้วย แล้วยังเป็น cement mixer ได้อีก ว้าว
หรือไม่ก็ตักดินอยู่ข้างหลังห้องคนขับอยู่ข้างหน้า
ลองปรับดู ปรับดู ปรับได้หลายแบบแล้วแต่เลย
แล้วก็ซีเมนต์มิกเซอร์อย่างนี้ อ้าวไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
อะ
มันต้องแบบ
เดี๋ยวทำ
ทางไหน
มันต้องยาวกว่านี้นะ ถอยออกไป
อ๋อต้องต่อรถยาวขึ้นอีกเหรอ แต่ตัวล็อกมันไม่พอนะที่รัก หรือลองใช้ตัวล็อกธรรมดาก็ได้ ล็อกธรรมดาก็ได้ ลองดู ลองดูมีอุปกรณ์พบไหม อุปกรณ์หมดยัง
ที่เรียบเรียบหมดแล้ว
เอาเครื่องยนต์แทนไหมล่ะ
เครื่องยนต์แท้
เครื่องยนต์แทน ลองดูได้ เพราะว่ามันเราทำแบบที่มันไม่ใช่แบบที่เขาเซตมาให้ตั้งแต่แรกใช่ไหม มันก็ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่ม เพราะว่าแบบนี้มันมีทั้งหมด แค่ กี่ชิ้นนะ แค่62 ชิ้น ดังนั้นถ้าเราไป create ที่มันนอกเหนือวันนี้อาจจะต้องใช้จำนวนชิ้นเพิ่ม เราก็ต้อง adapt เอา เดี๋ยวแม่เอาตัวล็อกนี่มาให้นี่นะไอ้ตัวนี้แทนไม่ต้องมีซุ้มล้อก็ได้แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีอีกเหรอ มันไม่มีอีกอะลูกมันหมดแล้วมันมีแค่6ตัวไง เอาไงดีเอาไงดี อุปกรณ์มันจะไม่พอถ้าเราขยายรถให้ยาวขึ้น
นี่มันอยู่ในซีน ต้องเอาออกมาไม่ได้เพราะว่ามีสติกเกอร์ยึดอยู่
อ๋อนี่ไม่มีตัวยึดอยู่นี่แล้วลูกไม่มีพอแต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยที่แม่บอกไม่มีก็คือตัวเนี้ยตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวเนี้ย เนี่ยมันหมดมันมีแค่6ชิ้นเองไง เราก็อาจจะทำต่อไม่ได้นะ เว้นแต่วันไหนเดี๋ยวเรานาวาสะสมฟลาเวอร์ครบแล้วเราได้ซื้อรถทหารมาเผื่อจะมีอุปกรณ์ในรถทหารที่มาต่อร่วมกันกับรถอันนี้ได้ก็ได้ เนาะ ตอนนี้เราต้องปรับตามที่ จำนวนชิ้นเรามีเราโอเคก่อน ลองดูก็ได้ลองพยายามดูเผื่อมันมีวิธีอื่น ใช้นั้นแทนได้ไหม มันไม่แข็งแรงเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ได้ มันต้องวางซ้อนกัน ขออีกอันนึงมาวางซ้อนกันหน่อย
อยู่ไหนอะได้ไหม ลองดูสิ ตอนนี้นากำลังจะปรับ เป็นรูปแบบอื่นที่ไม่อยู่ในตัวอย่างที่ทำได้นะคะ คือจะขยายตัวฐานของรถให้ยาวขึ้น แต่ว่าอุปกรณ์ไม่พอ ลองดูว่าจะสำเร็จไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม โอเค งั้นเราทำตามที่อุปกรณ์มีก็ได้ลูก แม่ไม่เห็นนะลูก ต้องขยับ โอเค อุ้ย อุ้ย มันจะหักไหมนั่นน่ะ ดูสิ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมแต่พยายามแล้วไม่เป็นไรลูกเราก็พยายามของเราแล้วเนาะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่มันตั้งหก
น้องจะทำให้เพื่อนๆเห็นไงว่าบางอย่างเราก็ adapt ได้บางอย่างเราก็ adapt ไม่ได้ก็ได้นะ ไหนมันเป็นยังไงดูสิ มันยังไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม
ตั้งอก
ยังไงตลกยังไง
มันตั้งอกอย่างนี้นะ นี่
โอเคงั้นวันนี้เราทำให้เพื่อนๆดูทั้งแบบที่เป็นไปตามแบบเนาะหนึ่งอันแล้วก็ลองปรับดูแล้วก็อาจจะไม่ได้สำเร็จดีมากอีกหนึ่งอันแต่ว่าก็พยายามแล้วเนาะใช่ไหมครับโอเค งานชิ้นนี้ครับที่เรารีวิววันนี้ ตัวนี้กล่องไม่เล็กเนาะเป็นมินิ ไซส์เล็กๆ Building Block แบบ Magnetic Engineering บ๊ายบาย